สวัสดี FC นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิป นี่พามาเก็บลูก มะหาดหวาน นี่ ออกลูกเหลืองอลามนะครับ เต็มต้น นี่คนเดียวโอบก็ไม่มิดหรอกครับนี่ นี่ นะครับ มะหาดนะครับ สวนลุงอ้วนกบินบุรี วันนี้เรามาเก็บลูกมัน นี่นะครับร่วงลงมาก็โอ้โห เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆ <laughs> ก็เราเอาเมล็ดมันอย่างนี้นะครับ นี่ ตากให้แห้งนี่มันก็แห้งแล้วนี่ครับ ผมก็จะแช่น้ำสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ตากให้แห้งก็ ไม่ทำแปลงก็หยอดลงถุงดำไปเลยทีละเม็ดอย่างนี้นะครับ นี่ เลือกเอาเม็ดที่มันสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนี่ มะหาด เป็นไม้ยืนต้นเนื้อไม้ใช้งานได้แข็งแรงคงทนนะครับ มะหาดใครก็รู้ หวานต้นนี้ลุงอ้วนบอก กินทั้งหมู่บ้าน ร่วงเต็มไปหมด กินไม่ทันนะครับ แบ่งให้นกกินมั่งกระรอกกินมั่ง มะหาด โอเคนะครับ